ในนี้มีใครชื่อหลังไหมคะ
ผมเองครับ
นายเป็นฮีโร่ของฉันเหรอ
เธออยู่สูง แสนไกลจากตรงนี้
ถ้าไม่มีหลังสักคนน่ะก้อยนึกไม่ออีกเลยว่าชีวิตเนี้ย
ฉันเข้าใจ ด เราต่างกัน
ก้อยจะอยู่ยังไง
แต่บังเอิญ เธอมีหัวใจ
ถ้าผมเป็นแฟนคุณเนี่ย
ให้ฉัน
ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณไว้อย่างนี้เด็ดขาด
กัน
เพราะว่าโชคร้ายที่ไม่คาดคิดอาจจะมาถึงเร็วๆนี้ก็ได้
ก็ต่อให้เธอจะอยู่บนฟ้า แสนไกล ไม่ว่าจะห่างแค่ไหน ไม่หวั่น ต่อให้เธอเป็นนางฟ้า ไม่สำคัญ ไม่เกินกว่าใจฉัน ที่มี